สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่คนในวันทุกคนนะครับกลับมาพบเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยครับ คงจะย้อนแสงพอสมควรนะครับเพราะว่าตรงนู้นนะฮะพระอาทิตย์กำลังตกอ่ะเมื่อสักครู่นี้อัดมุมนี้เป็นช่อง MotoGP นะครับช่อง Bikerman ของเรา MotoGP กันไปแล้วเนาะ เดี๋ยววันนี้จูงหัวกันมาเราจะคุยถึงทีมที่เรียกว่ามีผลการผลการซ้อมผลการ test ในที่ผ่านมานะครับเมื่อเอาไปเทียบกับ ของเดิมเมื่อปีที่แล้วเนี่ยแล้วก็มันค่อนข้างที่จะแตกต่างจากทีมชาวบ้านชาวช่องเขานั่นก็คือทีมแห่งฝรั่งเศสจ๋าเลยนะครับ Alpine ของเปียร์แกสลี่น้องใหม่ที่เพิ่งจะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของทีมนี้แล้วก็ คนที่อยู่ไปก่อนนะฮะก็คือเอสเตบานโอคองเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ที่บอกว่าไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาก็เพราะว่าในเก้าทีมที่เหลือนั้นเนี่ย ก็คือเป็นทีมที่เรียกว่าทำผลงานได้ดี เมื่อเทียบกับของเดิมเมื่อปีที่แล้วเนี่ยค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ เอาง่ายๆอย่างเดียวเดี๋ยววันนี้ในช่วงช่วงท้ายๆเนี่ยผมจะคุยถึงทีมวิลเลียมส์ของอัลบอนด้วยนะครับถือว่าควบกันเลยนะฮะแล้วก็ ทีมวิลเลียมส์เป็นทีมที่ทำเวลาได้เร็วกว่า สองจุดสาม วินะครับเร็วกว่าของเดิมเนี่ย แล้วก็ไล่เรียงลงมาแอสตันมาตินอัลฟาโรมิโออะไรต่างๆประมาณนี้แม้กระทั่งทีมฮาร์สนะครับก็ยังคง เร็วกว่าของเดิมอยู่ก็ รวมๆเกือบเกือบวินาทีมั้งประมาณนั้นแต่ Alpine ของโอคองของแกสลี่เนี่ย ช้ากว่าเดิมฮะ ช้ากว่าหน่อยนึง แม้ จะบอกว่าตัวเลขก็คืออาจจะแบบว่าเศษเสี้ยววินาทีจริงๆเนี่ยหรือจะจะจะพูดว่ามันก็พอๆกับเวลาตัวเลขเดียวกันกับของปีที่แล้วเนี่ยก็คงจะใช่เขาจะเอาอย่างนั้นก็ได้นะเพราะว่ามันมันนิดเดียวจริงๆนะฮะทศนิยมสามตัวสุดท้ายเนี่ย นะ แต่ในส่วนของ Alpine เองเนี่ยเขาก็ออกมาบอกนะครับว่า <coughs> เขาไม่กังวล มันเป็นแผนของเขามามาตามนั้นทำไมมันถึงเป็นในแบบนี้ อืมนะครับมันก็ว่าแล้วเชียว แล้วก็อาจจะมีปรัชญาการทำงานที่ทุกคนก็ทราบดีใช่ไหมครับว่าแผนการ ไม่ว่าจะเป็นแผนการซ้อมแผนการทดสอบแผนอะไรต่างๆเนี่ย มันก็สูตรใครสูตรมันน่ะนะครับตราบใดที่การแข่งขันยังไม่เริ่มต้นขึ้นเนี่ย Red Bull อาจจะมีวิธีอีกแบบนึง นะครับนักแข่งคนนี้ทีมงานนี้อาจจะวางแผนให้อีกแบบนึงแต่ Alpine ไม่ใช่ครับ Alpine เขาก็บอกนะครับว่าทีมบอสบอกว่าเขาไม่อยากจะทำงานให้มันหนักเกินไป ก็เหมือนว่ามีความผ่อนคลายหน่อยไม่อยากจะซีเรียสในตรงนี้ แหมไม่ซีเรียสเลยเหรอฮะเหลืออีกแค่ สี่ห้า วันนะ <laughs> สนามแรกจะเริ่มต้นขึ้นก็คือที่นี่แหละที่ใช้ test นี่แหละ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ อาจจะแบบเหมือนประมาณว่าแบ่งรับแบ่งสู้ก็คือยังอุบเอาไว้ยังไม่เผยไต ในส่วนของ ชุด aero อย่างเงี้ยเออจะเปิดตัวในในเนี่ยฮะสุดสัปดาห์ที่จะถึงเนี้ย ก็มารอดูนะว่ามันมันจะจ้าบจะดีขึ้นขนาดไหนอย่างไรกันบ้าง แล้วก็พูดถึงสองเรื่องนะครับที่ทำไมตัวเลขเวลามันมันถึงได้ออกมาไม่ดีนักก็คือหนึ่งละ ในส่วนของยางฮะ ก็คือเขาไม่ได้เลือกที่จะเอายางอ่อนๆยางนิ่มๆเหมือนกับทีมอื่นนักแข่งคนอื่นเขาใช้กัน นี่อาจจะเป็นหนึ่งข้อแตกต่าง ต่อมาก็คือ เป็นในเรื่องของน้ำมันนะครับ อย่างทีมอื่นก็อาจจะแบบว่าใส่น้ำมันน้อยๆไว้เพื่อที่จะเอา flying lap นะครับจำลองการ qualify การอะไรก็ว่าไปเนี่ยนะ แต่ในส่วนของ Alpine ไม่ฮะ Alpine ก็คือเรียกว่าใส่แม่งเต็มถังไปเลยอย่างเงี้ย เพื่อที่จะเอาอะไรฮะ เพื่อที่จะวิ่ง long run แบบยาวๆนะครับอันนี้ก็คือเป็นเป็น point หลักที่เราได้เห็นเลยนะฮะว่า ก็คือเหมือนประมาณว่า จำลองการแข่งขันจริงอ่ะ ก็คือไม่ได้เน้นเลยนะครับว่าใครจะมา flying lap ใครจะมากดหนึ่งสามศูนย์ หนึ่งสามหนึ่งเท่าไหร่ไม่ได้สนนะครับ เขาพอใจที่ตัวเลขแบบยาวๆต่อเนื่องหนึ่งสามสองกว่าๆอะไรเงี้ยอันนั้นก็คือเป็นแผนของเขา อืมนะครับมันก็น่าสนใจนะฮะ แต่ก็ยอมรับนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามตามแผนหมดเลยไม่มีอะไรแตกแถวอย่างนั้น แม้กระทั่งใน ชุด aero ที่บอกว่ารู้สึกพอใจเป็นอย่างมากกับกับไม่ว่าแต่เป็นชุด aero อย่างเดียวนะครับก็คือกับการ setting รถที่มันมีความแตกต่างกันเนี่ยแล้วมันก็ได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนผลลัพธ์ในเชิงบวกที่ตามคาดเอาไว้ คืออะไรอะไรก็ดีหมดอะ เหมือนถ้าจะพูดแบบกวนๆหน่อยก็คือไม่ซีเรียส ไม่ต้องไปสนใจใครจะมากดหนึ่งสามศูนย์เท่าไหร่ อะไรไม่ได้ไม่ได้เกี่ยว นะฮะ คือยังมั่นใจในในศักยภาพ ของตัวเอง แล้วก็จุดเด่นในในปีที่แล้วที่ที่ Alpine มีที่สังเกตเห็นได้นะครับเพื่อนๆครับคงยังไม่ลืมกันนะว่า Alpine เป็นเป็นหนึ่งในทีมที่โดดเด่นในเรื่องของการ อัปเกรดชิ้นส่วนใหม่ๆมาแล้วมันมันได้ผลดีอะ บางทีมบางคน ยิ่งอัพยิ่งออกทะเล แต่ Alpine เนี่ย ก็คืออัพแล้วโดดเด่นขึ้นมาชัดเจนเลยนะครับเห็นผลในเชิงบวกตลอดเลย เขาก็บอกว่าแน่นอนนะครับนี่ก็คือ มันเป็นสิ่งที่จะต้องทำจะต้องคงไว้นะครับในส่วนของ ทีมบอสบอกมาแล้วก็เป้าหมายก็คืออยากจะ ต่อสู้ให้ใกล้เคียงกับอันดับที่สามมากที่สุด ก็อย่าลืมแม้ว่า Alpine นะครับจะทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในปีที่แล้วอย่างทั้งคู่นะครับทั้งเฟอร์นันโด อลอนโซซึ่งในตอนนี้พี่โซ่ก็ย้ายไปอยู่กับแอสตันมาตินแล้วเนี่ยแต่พี่โซ่ก็ถือว่า สร้างความแตกต่างได้หลายสนามนะฮะรวมทั้งโอคองด้วยครับ แม้ว่า จะไม่สามารถต่อสู้เพื่อหัวแถวเพื่อชัยชนะได้สักเท่าไหร่เนี่ยแต่ก็คืออาจจะเป็นเขาเรียกว่ายังไงคือคนที่ทำให้หัวแถวเขาวุ่นวายกันเนี่ยก็มาจากสองคนนี้อยู่บางสนามเหมือนกันนะฮะถ้ายังไม่ลืมกันเนี่ย แต่เป้าหมายในปีนี้เอาใหม่ฮะก็คืออยากจะขยับให้มันเข้าใกล้ top สามให้ได้มากขึ้นดังนั้นไหวไหมฮะรอดไหม แกสลี่จะเป็นยังไง โอคองจะเป็นยังไง รถฝรั่งเศสนักแข่งฝรั่งเศส อืมจะพาฝรั่งเศสกลับมายิ่งใหญ่ได้ยังไงกันหรือเปล่าก็ลุ้นกันนะครับในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ อ่ะนั่นก็คือเป็นในส่วนของทีมนะครับที่เรียกว่ามีตัวเลขเวลาที่ทำให้แฟนๆนะครับ Alpine เนี่ยใจหายใจคว่ำแหมคนอื่นเขาไปคนละวิกว่าคนละสองวิกว่าเนี่ยคุณทำไมคุณช้ากว่าเดิมเนี่ยมันเพราะอะไรเฉลยมาแล้วว่าเราตั้งใจอยากให้เป็นแผนเราเป็นแบบนั้นนะครับอ่ะก็ว่ากันไป แต่ทีมที่ดีที่สุดล่ะครับมีการเรียกว่าปรับปรุงเวลาของตัวเองได้ดีที่สุดก็คือวิลเลียมส์ของอเล็กซานเดอร์อัลบอนแล้วก็นักแข่งน้องใหม่โลแกนซาเกนที่เข้ามาในปีนี้ปีแรกเนี่ยนะฮะ ก็ผลัดกันขึ้นนะครับผลัดกันลงมานะครับจำนวนรอบที่ลงไป test นะครับทั้งโลแกนทั้งอัลบอนเนี่ย แต่เราก็ได้เห็นนะครับว่า อาจจะมีข้อสงสัยนะฮะกลัวเหลือเกินนะครับว่าจะเป็นทีมแห่งสิงห์สนามซ้อมไหมคำนี้มันมันปวดร้าวนะก็คือคำว่า test ก็คือ test แต่ในส่วนสถานการณ์จริงเนี่ยวิลเลียมส์เนี่ย คือการ test การซ้อมเนี่ยบางทีเวลาที่มาเร็วมันไม่ได้มาเร็วเพราะว่าวิ่ง long run ไงฮะมันมาเร็วเพราะบอกว่าโอเค flying lap แค่รอบเดียวอย่างเงี้ย ดังนั้นสถานการณ์แข่งจริงเราจะเห็นหลายครั้งหลายคราวนะครับที่วิลเลียมส์เองก็ เดี๋ยวยางก็ไม่ไหวเดี๋ยวรถก็มีปัญหาเดี๋ยวช่วงล่างไม่เสถียรอะไรนู่นนี่นั่นต่างๆมากมายนั่นก็คือเป็นระยะยาวนะครับที่จะต้องวิ่งกันกว่า ห้าสิบหกสิบ รอบโดยเฉลี่ยในแต่ละสนามเนี่ย นี่ฮะเป็นเป็นสิ่งที่แฟนๆแฟนๆเป็นห่วง อาจจะมีแฟนๆบางส่วนนะครับที่รู้สึกว่ามันเหมือนโอเคละในใจหนึ่งก็คือรู้สึกดีใจละที่ว่าโหเป็นทีมที่ปรับปรุงเวลาของตัวเองได้อันดับหนึ่งเลยนะเนี่ย แต่เวลาในการ ทดสอบในการวิ่งเนี่ยแม้ว่ามันจะเร็วกว่าของเดิมของตัวเองก็จริงแต่ถ้าเอาไปเทียบกับหัวแถวทำไมมันมันไกลจากหัวแถวเหลือเกิน หรือว่าเป็นแผนเดียวกับ Alpine ฮะ <laughs> ก็คือ long run เดี๋ยวยาวไม่ได้สนฟ้าสนดินอะไรเลยนะฮะว่าใครจะกดเท่าไหร่ยังไงไม่สนนะฮะก็คือวิ่งแบบนั้นไหมอันนี้นี่ผมผมว่าส่งเดชของผมไปงั้นแหละ <laughs> ไม่รู้จริงไม่จริงแต่ เวลามันก็เห็นต่างกันนะฮะ ไม่ว่าใครจะเป็นหัวแถวนะซึ่งก็คือมีสอง Red Bull ละนะครับเวอร์สตัปเปนกับทางเซร์จิโอเพเรสเนี่ย ก็คืออัลบอนหรือแม้จะกระทั่งโลแกนนี่ก็ตามหลังค่อนข้างเยอะนะฮะ ตามหลังเรียกว่าโอ้ คือเวลาปรับปรุงมาได้กว่าสองวิ สองจุดสาม ก็จริงแต่อย่าลืมว่าคุณก็ตามหัวแถวอยู่ สองจุดสาม เหมือนกันนี่ฮะ มันเลยสร้างความเขาเรียกว่าสร้างความ เหมือนมันเหมือนน้ำนิ่งอ่ะแต่ข้างในมันปั่นป่วนอยู่หรือเปล่าแต่งตัวกันเสร็จหรือยังนะฮะ บางท่านบอกว่าแหมคุณปุ้ย ต้องไปทำไมไม่ไปมอง Mercedes อ่ะ Mercedes เหมือนจะแก้อาการกระพือนะครับอาการ กระเด้งกระดอนนะครับพอพอซิ่งเรียบร้อยแล้วมั้งนะครับแล้วเวลาก็ปรับปรุงขึ้นมาในระดับหนึ่งก็คือถ้าวัดจริงๆเนี่ย ผลงานว่าอัปเกรดขึ้นมาจริงๆถ้า Red Bull มาอันดับหนึ่งอยู่แล้วใช่ไหมฮะแล้วก็ตามมาด้วยอันดับสองก็คือ Mercedes เนี่ยแต่ก็ ต้องเข้าใจว่าตามหลังอยู่ ศูนย์จุดสาม ก็ไม่ใช่น้อยไม่ใช่ตามหลังแบบคู่ขี้สูสีนะฮะ เอาแต่ถ้าจะมองมุมบวกเข้าไปก็อาจจะได้อานิสงส์นะครับจากทีมแม่นะฮะ Mercedes ของจอร์จของทันเซอร์เนี่ยโอเคละอาจจะอาจจะยกระดับขึ้นกว่าปีที่แล้วดังนั้นก็วิลเลียมส์เองก็ไม่น่าจะมีปัญหาตรงนี้ไหม แต่วิลเลียมเองก็เป็นทีมที่เรียกว่าเราก็ต้องเข้าใจนะครับไม่ใช่ทีมหลักทีมใหญ่นะฮะ ก็อย่างคงก็อาจจะเป็นเหมือนกับทาง บอสของทีม Alpine ว่าไว้ซึ่งเมื่อกี้ผมผมลืมสื่อสารให้ฟัง ก็คือ โอเคละเราก็มีทีมงานทีมเดิมนะครับมีงบประมาณเท่าเดิม มีวิธีการทำงานมีแบบแผนอะไรก็เหมือนเดิมดังนั้นก็คือ มันก็ต้องเรียกว่า ยังไงล่ะอย่างน้อยมันก็ต้องลอยมันต้องเท่าเดิมมันไม่มีที่จะแย่ไปกว่ากว่าเดิมหรอกอันนั้นก็มองมองแบบมุมบวกอะนะฮะ ทีนี้ก็เห็นเห็นปรัชญาของทางทีมนั้นเข้าไปทีนี้วิลเลียมนะวิลเลียมก็เหมือนเหมือนเดิมแหละก็คือเออแต่วิลเลียมกับ Alpine ก็จะมีข้อ ข้อที่เหมือนกันอยู่นะฮะอย่างน้อยก็คือมีนักแข่ง เข้ามาเข้าไปนะครับนักแข่งที่เปลี่ยนค่ายย้ายทีม อย่างถ้าเป็นวิลเลียมส์อันนี้ก็คือน้องใหม่เลยนะฮะน้องใหม่จ๋าเลยโลแกนนี่เข้ามาใหม่เลยนะฮะเปิดซิงซิงกันเลยแต่ ในส่วนของ Alpine เนี่ย อันนี้เปียร์แกสลีย์ก็เก๋าพอตัวแล้วล่ะครับไม่ใช่น้องใหม่แล้วนะฮะเป็นหนึ่งหนึ่งในนักแข่งที่เริ่มที่จะเก๋าเกมแล้วดังนั้นก็ถือว่าโอเคละฮะก็รอดูนะครับว่าวิลเลียมส์นะครับทีมที่ปรับปรุงเวลาได้ดีที่สุดในการ test ในล่าสุดกับ Alpine ทีมที่เวลาแย่กว่าของเดิม เรียกว่าอยู่กันคนละขั้วเลยนะฮะระหว่างวิลเลียมกับ Alpine เนี่ยทีมไหนจะไปรอดปลอดภัยทีมไหนจะผลงานดีกว่าสุดสัปดาห์นี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับลากันไปก่อนเพื่อนๆครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับบ้านผมในตอนนี้ลมหนาวมาฮะลมพัดแรงแล้วก็พัดเอาความหนาวมาเมื่อเช้าอุณหภูมิไม่อยากจะคุยไม่อยากจะโม้ สิบสาม สิบสี่ องศานะครับที่บ้านสวนของผมตรงนี้นะฮะก็ถือว่าหนักหนาสาหัสเลยสำหรับคนที่ขี้หนาวก็ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับใครที่เจอบรรยากาศเช่นแถวนี้นะครับขอนแก่นบ้านผมนะครับลากันไปก่อนครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณทุกการ support ทุกการสนับสนุนสวัสดีทุกคนนะทุกคนครับ